เฮ็ด เออรวดใหญ่รถนี่
ด่วนนี่จังเมื่อหัวเชียง
อืม ป้าต้องสองมือพุ่นบ่จัน โอ้เนาะบ่เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย อีแล้วอันนี้เนาะ นะพี่น้องเด้อเนาะสบายดี พ่อแม่พี่น้องกัน ตอนค่ำตอนดึกดึกดื่น ผู้ทางบ่จันครับพี่น้องเอ้ย
สุมไผ่พี่น้องเลย
โอ้
สุมไผ่ลายยุง
โหเด้เนาะ
ยุงลาย
บรรยากาศนี่ดีได้บ่จันเนาะ
บ่ตาแดงซีกอยู่จัก
บ่บ่แดงได้อยู่ได้อยู่
สบายดี
<laughs>
สบายดีเด้อเนาะ
เอาเนาะ <laughs>
ก็สุมพื้นสุมไผ่นี่แหละพี่น้องพอให้อุ่นเนาะอ่านา อยู่สีมืดๆแน่พี่น้องตามสภาพนี่แหละบ่เสียงเลย
แม่น
มืดมัวไปเบิดละเนาะ
อยู่ เพราะว่าบ่ได้อยู่ในบ้านเด้ ก็สิประมาณนี้แหละ
ออกมาข้างนอก ใกล้บ้านอยู่ทั้งนั้นพุ่นแหละบ้านกันเนาะ
อืม
เห็นแสงพื้นแสงไฟอยู่ผู้พี่น้องเลย
อ๋อเด้อเนาะ
บ่ใกล้บ่ไกลพอดีใกล้วินตกเนาะ
เออ โอ้เนาะของไผผลึกแท้นี่เจ้าเฮ็ดนี่
มีแนวมาจี้บ่บ่ได้เอาหนังเข้มมาบ่
โอ้ยอยู่เฮือนมีอยู่
อ่า
นั่งเอามาแต่เอามาแต่
โอ้ยเอามาแม่
แข่งขมวนนะยังบ่ ทาแขกมื้อน่ะ ยังบ่ทันได้กินอยู่
ตาย
โอ้ยเนาะตายพลาดแล้วแท้นี่
สมัยมันคืนได้หัน
อืม
เนาะป้าไว้หึงลาย
<laughs>
โอ้ย
ใช้สาทางกันพ่อเพิ่นเด้
จักอยู่ในพุ่นบอกพี่น้องเลยเนาะ
พ่อลูกอ่อนได้ได้บาทนี่
อ่ากอมลูกนอนอยู่ อ่าออกตนญาติโยมเพิ่นก็อยู่ข้างในพุ่นแหละ
โอ้ตัวจะอยู่ เออ <laughs> เอ้าเนาะทางทีมงานคือ ที่เรียกว่าสิมา อ่าเวลารถ
สงสัยเมื่อยละพี่น้องเลย
ใส่เมื่อยอ่อนเพลียเบิ่งนี่
อ่อนเพลียเปียลอยแล้วก็พักผ่อนแหน่เนาะหากก็ลงมาแต่เหนือว่านนี่เนาะ
อื ม แม่น
อ่าบ่ตีกันพี่น้องเลย อ่า
จากได้สะพังเบิ่งก่อน จะว่าเพิ่นมานำดังมาจักแหละ
บ่โอ้ยเด็กอยู่ได้คอยนอนป้าได้ได้นี่
หักจักโมงแล้วบ่จัน
โอ้สี่ทุ่มแล้ว
อ๋อสี่ทุ่มเนาะ
ข่อยบ่อยู่น้ำไผได้ข่อยได้ คืนนี้ก็บ่ได้นอน
<laughs> นอนบ่เต็มที่ได้เมื่อคืนนี้เจ้ากันเนาะ
โอ้ ยตื่นแต่ ตีสองตีสามพุ่นเมื่อคืนนี่
อื ม
โอ้ไฟลุกคักแต่มาเสียงเนาะ
เฮ้ย เนาะ มีแต่ขนมนะบ่จัน อยู่ในรถปุ๊
คักเลยนี่พี่น้องเลย
ขนมมานั่งกินอยู่นี่ไปยัง
เอา เอาแว่มาจี้ ทั่วไปพี่น้องเอ้ยเนาะ พูดแล้วพู
เออ
มันก็อยู่ในพูดแหละพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ไปจะมานั่งพี่ก็ได้บ่เชียง
ใช่บ่ได้นี่แหละ
นะ
อยู่นี่แหละ
นั่งอยู่นี่
กลางกองไผ่นี่แหละ มันจังได้บรรยากาศแน่นี่
อืม
ไอ้ดอกนี่ คักๆนี่
เอาจ้ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปก็ลุกแต่ตอนกลาง หัวแรงนี่ไปจักเลิกแล้วจะว่ามอดไปจักกันนี่กัน
ต้องหาอันเอาตัวใหญ่ๆมาใส่ประจันนี่ นี่นี่ตัวนี้
เนาะ
เพราะว่ามันจังบ่ ใช้เรื่อยเด้ โอ้ โอ้นี่โคตรใหญ่รถนี่
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้เอาใหญ่นี่
ใหญ่โพดว่านี่เนาะ
อืมโอ้ใหญ่ดอกเอา ตัวนั้นตัวที่ชองตัวนั้นยังคักตัวนั้นน่ะ เมื่อนี่นอนเจ็บแอวเลย
ไปกัน มา
เนาะ สมว่าพอลูกอ่อนโดเด้นี่เนาะผ่านประสบการณ์มาหลายนี่ บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ผ่านร้อนผ่านหนาว
โอ้ยตอนนั้นข่อยบ่ได้จุไผเด้
เอาจะบรรจุไว้ฮะ
เพิ่นอยู่กำได้เพิ่นเพิ่นอยู่ ยากินยาเย็น
น้องเชอไหน
แม่น
อ๋อกินยาเย็นบ่
บ่ได้บ่ได้คุมพื้นคุมไผพ่อพี่ใดเด้เนาะ
บ่ได้อันอยู่สะแนนบ่
บ่ กินยาเย็นนะก็มีแต่ซักคือซักยาเอาเนาะ
โอ
ต้มน้ำต้ม้ทาเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้จูพื้นจูไผแบบซี่เนาะ เออ แล้วทาง พอน้องเชอเพิ่นก็พอ น้องนิวเพิ่นก็อยู่ในเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ในบ่
อ่ะบ่เตียงโทรมาละพี่น้องเอ้ย
อ่านอ่ารับรับ บ่ได้ได้ถ้า มานั่นก็ทั้งว่ากัน
ฮัลโหลเจ้าสบายดี เอ่อผู้ชายเจ้า โดย โอ้ย
หาหนังมาจีนี่เด้อ
ก็อยู่พี่แล้วเราบ่ได้นอนมันลงมานอนอุ่นน้ำเพิ่น
หนังเข้มมาจีแน่นี่
โอ้เอาไว้เด้อง่วงนอนได้ทางนี้ปะได้นอนปะได้ โอ้ยไม่ได้ตื่นน้ำไผได้
<laughs> นอนดึก
เอ่อ
ลุกเช้าเนาะ
มีแต่สาวเสียงผู้เดียวนี่แหละ
<coughs>
ยักอ่อนเปี้ยเปี้ยลอยเบิดแล้วบ่ ก็ลงมาแต่เหนือ <laughs> โอเค <laughs>
ใช่
เตียงพี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรมาถามเพศ
อ๋อ
ลูกบ่าวบุญเพิ่นเพศหญิงหรือเพศชายว่าซั่น แสดงว่าบ่ได้เบิ่งคลิปพ่อจันพี่น้องเอ้ย
<laughs> เนาะเนาะ
เลย
บ่ได้มาบ่
ครับสงสัยยังอยู่ดีมากเพิ่นบ่จักตำเบิ่ง
อืมอยู่เฮือนนอกได้เนี่ยเนาะ
โดย อ่าเพิ่นยังหาซื้อ ที่นอนมาให้อัน หลานน้อยอยู่ว่าซั่น
อื
เนาะ เดี๋ยวสิลงไปคบไปงานนำเพิ่นว่า
ม
โอ้ยมาช้าแล้วเพิ่นก็นอนป้าได้นี่เนาะ
เอาสิมาจาก เลิกเลยเนาะ
ลงชิงเล่งนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
นอนเลิกลุกเช้าใช่ไหมเนาะ
เด้
ตื่นจักโมงเจ้าแต่ละมื้อว่าจันเจ้า
อ โอ้ยถ้าปกติก็แหละแปดโมงเก้าโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อื
เนาะ
ม
แบบนี้ก็ช่วงสิตื่นแต่เช้าอยู่แบบนี้ โปเป๊ะๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับหรอก
เปลี่ยนใหม่เลยเนาะ โอ้
อืมโอ้
ยังเฮ็ดกินยังนะ
ยัง โอ้ย
ต่ำๆอยู่นี่
เห็นเจ้ามาแล้วเพิ่นก็ลุกแล้วเว้า เนาะตะกี้เพิ่นหมดพื้นหมดไฟเบิดได้ได
มันข่อยมาโลด จับคกจับหยังใช่
โย่เว้าเนาะแขกมาเยือน
กับข้าวก็ต้องรอว่ะ
โยแขกมาเยือนเพื่อนมายามแนวนั่นแหละ
โอ้
<laughs> เออ
โอ้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ตำหุ่งแล้วหั่นพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะ
อืม
ของครัว
เสียงโคกเสียงสากตั้มอยู่
เออ
อืม
เอาเอาเอาเนาะ
อืม
จัดไปสบายนี่สิได้อยู่อีกจักหน่อยอยู่ซะแบบนี้
แม่น ยังยินเสียงโคกที่เป็นตายอยู่อยู่ได้เนาะ
โอ้โหปูชาติแค่นี้รู้แล้วนี่
เออตัว
มีบ่ว่าจานชาตินะ
ไอ้นั่งหยังแบบนี้เนาะไปนั่งพู้นแล้ว
เอานี่แล้วแล้วสิเป็นหยัง
เออมาคบมางานก็ไปนั่งอุ่นใกล้พุ่นแล้ววะ
เอา
ไปนั่งพี่ก็เมื่อนอนอยู่เฮือนพุ่นแล้ว
เอาช่างว่าแท้ <laughs> จุอยู่เฮือนก็ได้ได้แบบนี้เนาะ
เอออยู่เฮือนก็ได้หรอกเนาะ
โอ้ โหเอาไปอีกแล้วนี่
เจ้าก็ได้ พุ่นแล้วเพิ่น เฝ้ากันอยู่พู้
ใช้หม่องเพิ่นนั่นอยู่ใช้นะ
นี่นอนอยู่พุ่นแล้วอยู่
อ๋อ
บ่อนเพิ่นนั่งซุ่มแซวมีอยู่พี่น้องเอ้ยไปถึงขั้นว่านั่นดอกเนาะ
เพิ่นบ่ได้เบิ่งลายมือบ่
ห่วยเนาะมันขาดคาเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งแล้วเว้า
อืมมันต้องหกพุ่นเด้เนาะ
โย่
เบิ่งลายมือนี่ต้องหกขาพุ่นเด้
สามก็ได้พี่น้อง
สามก็ได้บ่บ่ได้สามนี่มันกระเทิน
เด้อ
<laughs>
เออบ่ค่อยดอกเนาะเออแต่ละผู้แต่ละคนเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาพี่น้องก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมื่อย
เออ เออ อืม
บ่ค่อยมีไผมาน่าสิเป็นมื้อแรกนี่ก็แม่น
แม่นเพิ่นทันได้ฮู้กัน
เพิ่นยังบ่ทันฮู้ เนาะอ่าลองเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้องเอ้ยก็สิได้อยู่กันหลายมื้ออยู่ดอกเนาะ
อืม
เออเพิ่นยังบ่ทันมาแต่ไร่แต่นา
เสียงก็เอื้อนใกล้กันพี่น้อง
แม่น
ข้ามหัวมาก็แม่นรถ
หัวมาแม่นเลยพี่น้องเพิ่น้
โอ
มาไวอยู่เนาะ
อืม อ้าวเนาะเป็นนี่ได้ทั้งอันเชียงดวงโชคชะตาเฮามื้อนี้
หืม
รูปร้อยบ่
ว่าจังไดก็
เอาสำหรับเบิ่งดวงเบิ่งหยังหั้นแหล้ว
เออ
คือผ่านไปเลยเด้
โอ้นั่นบ่
<laughs>
โอ้ยบ่ใกล้พี่น้องเลยเนาะได้ยินเพิ่นคอมเมนต์หลายคู่หลายคนว่าโอ้ย เออเจ็ดกับแปดจะบ่มีเลยว่าซั่น
บ่มีจักโตบ่เสียงเช็คเบิ่งแล้ว
บ่ใกล้ พี่น้องเอ้ย อ่าก็คือแต่บทว่า
อืม
เกิด สี่โมงเช้าหั่นแหละพี่น้องมีอยู่สี่เนาะ
อืม มีมีเลขสี่เนาะ
แม่นเกิด อ่าตีสี่ อ่าตีสี่ตรงพี่น้องเอ้ย ก็ตีสี่เนาะ โอ้ยจะว่ากันไป
<laughs>
<laughs> เออ
เอาก็ตามเล่นก็เล่นเนาะ
แม่น
อ่า
ก็เสี่ยงโชคเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะหน่วยกลมๆบ่มีไผฮู้ดอกเนาะ เออเฮาก็แค่เอาโชคเอาลาภลองเบิ่ง
อืม
เสี่ยงแล้วก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือหาบ่ย่อยบ่ได้เงินดอกเนาะ
แม่น
<laughs>
แต่เหือบ่ไหลใครบ่ย่อยนี่ยากเด้
อืม
อ้าวเนาะอ่ะบุดวิดไปซะเนาะผ่านไป
อืม
สำหรับเรื่อง อ่าเสี่ยงโชคของโชคชะตา <laughs>
ว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
ลองเบิ่งเนาะ ลุ้นกันต่อไป
อ้าวเห็นอยู่ได้ฉับไปนั่งพุ่นว่าบ่จันบัดนี้
และพูดแล้วกำลังแต่เนาะอยู่นี่มัน จะพื้นแต่ไฟ
อืม
ร้อน
คักอยู่เด้นี่
ปุ๊มีงอด เกี่ยวกับปลอมงูเงี้ยวเกี่ยวกับปลอม อะไร
อ๋อเนาะบรรยากาศเนาะตอนค่ำตอนคืน โอ้เดือนกะ อ๋อบ่แม่นเพิ่น อยู่บ้านนี่คันว่าเข้า สะแนนหรือว่าหม้อกำหม้อไผ่ไปซี่นี่สิจุไผ่ไปซี่เด้ เบิดมื้อเบิดคืนเด้พี่น้อง
เอาหาพื้นมาใส่ตัวนี้ก่อนเพียงเลย
อ่าเอาตัวใหญ่โลดนะเขาว่าอยู่ จบทีเดียวโลด โอ้ขี้ฝุ่น อ๋อเนาะ อ๋อเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะบ่ำบ่ำอยู่นี่ เนาะ อ๋อขี้ฝุ่น อู้เงียบคักกะโดะนี่เนาะ อืม โอ้ ดึกมาก็เสียงโคกก็บ่ำบ่ำอยู่เด้ผ่านร้านอาหาร อ้าวเฮ็ด เออบุญใหญ่รถนี่
ด่วนนี่จังเมื่อหัวเสียง
อืม ป้าต้องสองมือพุ่นบ่จัน
อ่ะ
อืม
เอออะไรแบบนี้เนาะ
อืม
มีฟืนมีไฟพี่น้องเลย ฟ้าไก่ไฟสว่าง ก่อนที่ไก่ห้างก็หาปัวให้ก่อนเด้อ
ไผน่ะ
สาวลำเพชร
สายาไผนี่น่ะ
สาวลำเพชร
<laughs> สาวลำเพ็ญ ว้ายฮู้แล้วเราว่ามื้อนั้นน่ะ เว้าในช่องลุงเมื่อวานนี่ สร้างธนาคารเราอะ
เอ้า
เบ้กิน บ่อยให้เบ้เขากินมักพริกมักทั่วนะเราอะ สร้างธนาคาร
ว่าแฮะ
สร้างเพราะท้องมันหิวเราอะ
อืม
ท้องหิวก็เลยสร้างธนาคารเราอะ
ไหล
อ้าวสั่งว่าแท้นี่วะ
บอกความจริงเลย
บอกความจริงเลยบาทนี่
ไหล
<laughs>
ทางว่าแท้พี่น้องเลย
เออ ความหิวมันเกิดมาเราด้วยสร้างธนาคารเราอะ
อืม
<laughs>
ปล่อยเขาไปกิน
ปล่อยแม่เขาไปกิน
เอ้า
เบิดเลย
ได้ฉบับนี้
โยเห็นนี่ได้ ปลูกไหม
อ๋อ แม่นเนาะว่าออกจาก
เพราะเราว่าเป็นมันคอนเทนต์หัวข้อไอ้ซื้อ
โอ้
<laughs> แต่จริงกับแม่กินของเราแท้ๆแหละ
เนาะ
แต่ว่าเราว่าหยอกว่าในคลิปเฉย
โอ
อื้มแต่ว่าโยท้องคล้ายๆคือบ้านเขาแบบว่า หิวนะเบิด เบิดทางสิไปเอ้าเบิ้งช่างสถานการณ์กินก้อนประมาณนี้นะ <laughs> เอ่อคำว่านะแต่ว่าเรื่องจริงกัน แม่กินของเรานะ ไปสิไปอยากอันให้มันกินบ่แล้วก็ว่า
เนาะ เอาสบายเสียยังมั้ย
ใช่
ยังพากันกินข้าวกินน้ำเพิ่นยังขวดจิลงจิรออยู่ว่าซั่น
โอ้จิโร่
อ่า
หานบ่ได้เสียงห้องเลย
อืม ขวดจิลงจิรออยู่
เออ
รอถามแป๊บนึงเสียง
อ่ะอ่ะเนาะ โอ้ ออกตนญาติโจมอยู่ในพุ่นนี่เนาะ
แม่น
โอ้ยสิกล้าเข้าไปอีบ่นี่
ยักไปเคาะบ่อยู่รับนอนเบิดแล้วบ่
เนาะ เอาขนมก๊อบแก๊บมาที่เรียกว่า พอมานั่งนี่นะว่ะ
โดย
ดีได้สาวจัน
และเขาให้อันทางออกตนญาติโยมเพิ่นเด้อ
อยู่อยู่ในพุ่นบ่
แม่นเพิ่นนั่งหลายคนอยู่ข้างในพุ่น
คันว่าสิเอาข้าวต้มมาก็บ่คือแล้วเนาะเพิ่นสินึ่งเพิ่นสิมัด
โอ้
ใช่ โอ้ ไปเข้าไปเบิ่งก่อน กลางมุ้งเนาะทางนี้กะ โอ้ยหอมเด้ โอ้ โคตรเละนี่ มายามใดก็พอแต่ได้กินเนาะโอ้น้องเอ้ยคักเลยเนาะนี่
ส่วนญาติโยมเพิ่นก็ยังบ่ได้หลับบ่ได้นอนได้
อ๋อโธ่
เออ เออ
ให้ตะข่ายเลยเด้นี่เนาะ
เออ
<laughs> เนาะอ่ะไปน้องเอ้ย
เป็นครึ่งอยู่ข้างในพี่
อืมบาทนึง สลบเลยทั้งนั้น
สรุปแล้ว
เราไปนอนแต่วานนี่ผมพี่น้องเลย
อืม เนาะอืม
มาที่เหนือแล้วก็สลบเลย
อ่ะ
มาเด้อกินตำหุ่งน้ำกันเด้อ
ปรับกล้องใหม่ก่อน ตำหุ่งว่ามันตู้
ตำหุ่ง
เพิ่งฮะ
มาตำมา
อ๋อคักแท้นี่เนาะ
มามากิน
อ้าวหอมแท้นี่บ่
แซ่บแซ่บ
ใช้สาวน้องน้อยมาใช้นี่
ลูกบ่เวียง
ว้าว <laughs> โอเวียงชาแนลบ่
เดี๋ยวกินแค่นี้
ใหญ่ปานนี้เนาะ
โอ้ยบ่เวียงใจเกินร้อยได้
ง่ายแล้ว
คนละคนบ่
โอ้ย
อ๋อ บ่แม่นซะเนาะ
สบายดีเพื่อนนะแม่
สวัสดี
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
ใช้คือบ่มีข้าวนะ
เพิ่นบ่ได้มา กันไปเอากับข้าวย่างบ่บ่
อืมได้กินแต่เมี่ยงชมแบบนี้
โดย
อ้าวเนาะมันยังจะเบิ่งคลิปไผนะ
บ่เวียง
น้องเจมี่
อัน น้องเจมมี่บ่ประตูพายเห็นบ่
ตู้พาย
โดย
ว้าโธ่โอ้เนาะ มักเบิ่งติดตามเนาะเจ้าก็เนาะ
ติดตาม
ตาม
โอ้เก่งเนาะนี่
เบิ่งเราป้ากันแล้ว
<laughs> เบิ่งฮอดตู้พายนี่บ่ธรรมดา
แม่บักดาวยังว่า
โอ
ชู้เพิ่น
้
เพิ่นอยากเบิ่ง เต็งอีบาปแล้วเต็งนะ เราสิฮอดอยู่เราอ่ะ
อื ม
ครับ
คือว่าเลิกกันแล้วแม่นบ่
เลิกแล้ว
กับเมียน้อยแล้วเนาะ
เสียให้เราหกพันเนาะ
อันขะลองบ่
เมียก็ เออวิทย์กันดีเรา
ค่าสินสอดแหล้วเนาะ
โสดแล้วเนี่ย
โอ้
ยาได้ละเขายังน้อยแล้วอ่ะสงสารเขาแน่แล้วอ่ะ สงสารนะเอา
เลิกกันคักแน่แล้วบัดนี้
คักแน่ฉีกเลย
ฉีกใบรับต้านเรียบร้อย
ฉีกเรียบร้อย
จบปิดตำนานตู้พาย
ตู้พาย
<laughs> อ้าวเนาะพี่น้อยนี่แหละ
อืม
นี่ไดใช่ กูหัก
เรามีอ้าย
ต่างวัยเนาะ เอาล่ะอะขนมกินกับมันตำมึงหุ่ง
อืม
ใจ
โอ้ดูอัน
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
นึกว่าอันเวียงนั่นเนาะคนละคนซะเนาะ
เออ
อืม ตึกปีแล้วน่ะเจ้า
เป็ด
เก้าเก้า
เก้าบ่
อืมไอ้ไอ้เด็กบอกว่าเก้าแล้ว
เก้าปี
เขาเก้าแล้ว
อืมเขาเรียนอยู่หรือว่า
ของเฮียนอยู่อยู่ห้องประสาม
ปสาม
โดย
โอ้ เขียนเขียนชื่อได้หรือบ่
เขียนได้แล้ว
อ่านได้
อ่าน เขียนบ่เป็น
<laughs> แต่ว่าเขียนนั้นได้
เขียนได้อยู่
อ่านบ่ออกบ่
อืม
มันบอกกันเรื่องสาระนี่ยังท่องบ่ได้
อืม เอาเอาเอาเนาะ ผู้แรกขึ้นมหนึ่งผู้แรกจังสิอ่านได้ <laughs> เพราะว่า ส่วนหลายนี่เพิ่นขึ้นตั้งมหนึ่งเพิ่นจังสิอ่านได้
ของของเอาขึ้นตามปีชื่อเนาะ
เออเพิ่นไล่ขึ้นตามปีซื่อ
นายครูเพิ่นก็บ่ค่อยมาเดี๋ยวนี้
เนื่องจากเฮาสิอันนี้ อืม
มีแต่ไปโซนนายครูผู้อื่นแล้วเพิ่นไปถ่าย channel เพิ่น
อืม
ผู้ปาน
ข้าก็ไปทายบ่
อืม
เรียนอยู่บ้านเฮานี่นะบ้านนี่เนาะ
บ้านเฮา
โดย
อืม
ในผู้ปาน
อ๋อบ่เผ็ดเนาะเจ้าก็เนาะ
บ่เผ็ด
คือแค่นี่บ่เก่งโยนี่ระวังเด้อนี่
มันแซ่บแต่มันบ่เผ็ด
อืม
คันว่ามันบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บ
ก็มันบ่เผ็ดนะบ่แซ่บ
มันจืดบ่
กันเผ็ดนะ แม่น กันเผ็ดนะ ก็มันเผ็ดแต่มันแซ่บ
ว้าคักรอดิ <laughs> โอ้โห
เรากินเก่งนะนางดิ
เนาะ อันแม่เราก็เป็นคนบ้านนี้บ่
เอาชาวแก้ว
ลูกเฒ่าจันได้
อืม
อืม
ไปเอาน้ำมาให้แม่ก่อน
โอ้เก่งเนาะ
อยู่น้ำยาแต่น้อยพุ่น
โคตรแท้บ่ เออ
ยาเอาแต่น้อยพุ่น
พี่ลูกข้าว
อืมอืมอืม อ่ะนี่แหละนอนอยู่นี่แหละเนาะแม่ตู้เนาะ
เออนอนอยู่แล้ว
อืม
นอนอยู่แหละนอนน้ำเพิ่นนี่แหละ
คืนเด็กพี่น้องเอ้ย
น้ำลานนี่แหละ
อ้าวซะเนาะมาเบิ่งก่อนจ้ะก่อนจะ ออกไปข้างนอกเนาะไป เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วพอเพิ่น้
โอ แม่นได้พี่น้องเอ้ย
หิวนอน
อืมแบบนี้แหละเนาะเพื่อสินี่
เบิ่งเบิ่ง
เมื่อยเด้ อืมเพราะว่าต้องเอาถ่านเอาหยังเข้าเบิ่งเนาะ
เสียงยาไปส่งแล้วนะ
อ๋อ เนาะ เออน้อยฮะนอนน่ะบ่
นอนแล้ว
<laughs>
<laughs> ปรุงได้ให้นะอยากให้เพิ่นตื่น
เอ้าติดมือไว้แท้นี่
เลย
แล้วว่าเรื่องมือนี่ว่ะ
เพิ่นตกใจหั้นนะตกใจแล้วก็ให้คันปรุง
อืม
มันเผาแม่เนาะ
โอ้
เต่าเรื่องก็หายเลย
เออ
กลางเว้นก็นั่นตื่นแล้วก็ให้
เออจะว่ามันก็ได้กับมือเนาะ
โอ้คันพ่อแม่ก็คันติดไปก็บ่ดีคือกันแหล้วเนาะ
<laughs>
ดีสิ
เป็นทีแล้ว วางกับแอ้แอ้รถ
อืม เอ๊ะเพิ่นอยากยุบยุบยุบ
อืม
เพิ่นอยากตื่น
โอ้เนาะบ่เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย
อ้าวเห็นแน่มันถ่ายเอาเพิ่นเนาะ
สุดอีแล้วนี่เนาะ คักแบบนั้นพี่น้องเอ้ย อืมไผนี่ชุมตลอด
สรุปจักเมียเผาผัวหรือผัวเผาเมียติ
เอาไปเอามาเมียอยู่กับผัวบ่
เมียเฝ้าผัว
เมียเผาผัวสรุป อ่า
อืม ใช้น้องนิวได้ใช่
น้องนิว
ผู้เอื้อยได้
ผู้ขึ้นกินตามหุ่งน้ำปลาเชอบอก
ขึ้นเทิงบ่ <laughs>
อยู่เทิงหมดบ่
โดย
เออ
ขึ้นเทิง ขึ้นเทิงแล้วไอ้นิว
อืม อ้าวซะเนาะอ่ะเดี๋ยวพักผ่อนซะเนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย เนี่ยพออุ่นเนาะทางมีตู้ก็มาน้ำกันหลายคนอยู่
อืม
อืม
นอนกับเมื่อยเกี่ยวเขา
เกี่ยวหรือว่าเจ้าไม่ตู้
ยังยังไม่ได้เกี่ยว
เข้าไหน
อืมยังไม่ได้เกี่ยวพังเบิ่งก่อนว่ะพังเบิ่งคนนี่นะ
อืม
ยังเอาลูกให้เพิ่นอยู่นะให้เพิ่นเกี่ยวเข้าหน้านั่นแล้วจังสิไปหน้าผู้เจ้า
เออ อืม อ่ะเนาะโอ้เนาะตู้คายพี่น้องเอ้ย
<laughs> เบิ่งได้จุ่มข่อยนะ
โอ้ยเนาะ
อยากเบิ่งนะ
<laughs>
อืม
เออบาทนี่ออกทางไหนบาทนี่
อันนี้เออออกเลยสุกออกอ่ะนะ
พี่บ่
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เออเบิ่งนี่
หมอ
ทางนี้บ่มีตู้
สุกนี่
เออ
เบิ่งนี่เออ
เออ
อ๋อ
นี่
เออ
<laughs> หลงทางออกบาทนี่ <laughs> เอ็ด
ทาง
อ่ะมาปิดก่อน อืม ไปบาทนี่พี่น้องออกมาพี่ก่อน อ่ะเรียบร้อยทั้งผู้เป็นพ่อกัน สลบเลย
ลบแล้ว
อืม
เราบ่ได้นอนแต่มื้อมาแต่เหนือพู้นพี่น้องเอ้ย
อ๋อเนาะ
เนาะ
ไหวนี่ ต้องพักผ่อนก่อนไหน
แม่น
ดีใครเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็มาตายคนอยู่ดอก
ลบแล้วแล้วก็บ่ไหวแล้ว มื้อเว้นนี่ก็เบิดมื้อเลยมื้อเว้นนี่ก็เนาะ
อืม
อืม ดีแต่ว่าลูกก็บ่ได้ให้พ่อไปพิลึกดอกพี่น้องเอ้ยฮู้เสียงอยู่เนาะ
อืม แม่นแหละ
ฮู้อยู่ดอกว่าพ่อเมื่อยแล้วก็ได้ อ่าฮะ
อ่ะพักผ่อนนะเนาะป้ายังบ่ทันมาอยู่อันนี้เนาะทั้งหมดเตียง
เออ
อ้าวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นตามมาซะเบิ่งจากมุงแล้วนี่
ตาเทิบลงเทิบลงเลยได้ข่อยก็
เนาะข่อยก็เริ่มปิดได้เด้นี่
เริ่ม
อ่าคันว่าอยู่นำกันหลายคนว่ามันก็ม่วนเด้ อ่ายังใครอยู่เด้ อืม ไปซะเนาะขอจบคลิปก่อนได้ซะพี่น้องเอ้ย
โดย
อัปเดตเบิ่ง อ่าคันสิว่าก็คือบ้านเฮาแบบว่าดั้งเดิมไหมเนาะว่าจันเนาะ
อืม
แบบหมอกไผ่
แม่นดั้งเดิมพี่น้องเอ้ยแบบ
อืม
โบราณ
แบบโบราณ
เนาะอ่าย่างไฟอยู่อยู่ไฟอยู่หม้อกำเนาะ
หมอกกำใช้แนน
กับหม้อเวนว่าซั่น
เนาะ อืมอืม
ใส่สะแนน ใส่กระบวย อ่าทำด้วยกระโปะหยังกินคือปกติเนาะ
ตักเป็นน้ำร้อนเนาะ
อืมหักน้ำหักแค ต้น
อืม
สมุนไพรต่างๆเพิ่นเอาใส่ในหม้อเนาะอาบ อ่าบาดแผล สมานจอดไว้ว่าซั่นเนาะ
เออ
อ่าก็ ดีตามลำดับอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าหาบเนี่ยก็มีน้ำหักไม้หักหยังเด้เนาะ
แม่น
มันสิ
แล้วแต่ความสะดวกสบาย
มีตลอด
อ่าบางคู่บางคนเพิ่นก็ อ่าใกล้แพทย์ใกล้หมอก็ ไป เข้าโรงพยาบาลเนาะอยู่นำแพทย์นำหมอ
ก็เลือกไปอีกทางหนึง
แม่น อันนี้เฮาบัดอยู่ไกล ก็ถ้าสิไปก็อพยพกันก็ยุ่งยากพี่น้องเอ้ย ก็
ยากนะเนาะ
อ่าคือแบบนี้แหละแบบดั้งเดิมใช้ฟืนใช้ไฟเผาเอาเนาะ
อืม
อ่าได้อยู่
โอ้อ่ะนี่แหละเนาะของไผกับสองกอง อ้าวสะอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนได้สะเนาะบ่จัน
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาขอบใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่า มันก็ดึกดื่นในบัดนี้เนาะพี่น้องก็สิ อ่าหิวรับหิวนอนเบิ่งบ่จบจักเทื่อรถ อยากนอนคือกันได
โดย
อ่าอ่ะพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะบ่รับบ่นอนก็
โดย
อ่าตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยปอกปกปกมาก็ อ่าเบิ่งนี่แหละ บ่จันก็กินตำบักหุ่งนำ
อ่าเป็นงานอ่ายามเวียกยามแฟแน่พี่น้องเอ้ยเนาะยามเวียกยามงาน
<laughs> เลย อืม
บ่ค่อยมีคู่มีคนพอปานใด
อืม
มาลิ้นมาแอ่นกับมัน ไกลในบ้านแน่นิดนึงเนาะ
อืม
มันบ่แม่นชุมชน อ่าอยู่แบบเงียบๆพี่น้องเอ้ย
อยู่นอกบ้าน อืม ไปซะเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
เนาะบ่จันเนาะสบายดีเด้อเนาะ
บ่เชียง ขอบใจหลายๆบ่เชียง
เออเด้ออ่ะเดี๋ยวอยู่น้ำกันอีกนะพี่น้องเอ้ยไปเชียงขอจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ ทำมืดดีดอได้พี่น้องเอ้ย อ่า ฮะไปเด้อเด้อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย